สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกุมในช่วงระหว่าง สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า Energy ของกุมในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Four of Swords Eight of Pentacles Nine of Swords The Lovers และ The Empress นะคะ เอาล่ะ <coughs> ช่วงนี้นะ ถ้าจะพูดถึงก็อาจจะเป็นช่วงที่ อยู่ในกระบวนการนะคะ Healing การเยียวยานะคะ บาดแผลจิตใจของคุณ แต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าคุณนะจะได้อยู่กับตัวเองนะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นช่วงพักฟื้นนะคะ หลายๆคนอาจจะได้ฟื้นฟูตัวเองทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะคะ เรายังเห็นในเรื่องของ ความคิดถึงอยู่บ้างนะ ถึงแม้ว่าโอเค ในช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบ คุณก็อยู่กับตัวเองใช่ไหม แต่ในเวลาที่มีในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ย คุณก็จะสามารถที่จะสะสางงานไปได้ด้วยดีนะคะ สาเหตุอาจจะมาจากการที่ มีเรื่องราวนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ อาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การใช้อารมณ์ กับใครบางคนนะคะ หรือว่ามีคนที่มาใช้อารมณ์กับคุณต่างๆ มีคำพูดที่ไม่ดี มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยอยากจะ หาทางออกนะคะ หรือว่าการที่จะเลือกตัดสินใจบางอย่าง ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนี่แหละ นะคะ ว่าบางทีก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง หันกลับมาดูแลตัวเองไหม หันกลับมาให้ความรักกับตัวเองมากๆหรือเปล่า แล้วคุณก็ทำได้ดีนะคะ เพราะว่า The Empress เนี่ยก็เป็นพลังงานที่คุณจะสามารถที่จะ อยู่กับตัวเองได้อย่างรู้คุณค่าแล้วก็รักตัวเองมากๆเลย แถมมีเสน่ห์ เฉิดฉายออร่าเปล่งประกายด้วยนะคะ มีความสำเร็จต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอีกต่างหากนะ มี energy ของพฤษภนะคะ แล้วก็มีถุนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณได้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า energy ของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เขาคนนั้น Four of Pentacles Nine of Swords Three of Swords Two of Swords Queen of Swords โอ้ นี่คือไพ่ ไพ่ดาบแทบทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มี Ace of Wands ด้วยนะ อืม เป็นช่วงที่เขานะคะ ยังไม่อยากที่จะปล่อยโอกาสต่างๆ ให้พลาดไปนะคะ เขายังอยากที่จะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้นะ ยังไม่ได้อยากจะปล่อยไป มันมีเรื่องของความเครียดคิดมากวิตกกังวล ในช่วงนี้เขามีหลายๆเรื่องราวที่ต้องคิดต้องเครียดนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของความรักด้วย ความรักที่มันเหมือนมีอิทธิพลนะคะ ของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะ รวมไปถึงความรู้สึกที่ มันเหมือนเขารู้สึกว่ามันจบลงนะคะ แล้วมันก็ สร้างความเจ็บปวดให้กับเขา เขาก็มี สิ่งที่เขาจะต้องเลือกตัดสินใจเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่เอาแต่ใจนะ หรืออาจจะใช้คำพูดไม่ดี นะคะ แล้วก็ เขารู้สึกเสียใจ <coughs> นะคะ แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่ กับ การกระทำบางอย่างของเขานะ มีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม เอาละนี่ก็คือใน energy ของเขา เดี๋ยวเราจะไปดูว่าสถานการณ์และแนวโน้มให้กับกุมเป็นอย่างไร Page of Pentacles Knight of Swords King of Cups Temperance Two of Wands King of Swords The High Priestess The Fool Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ลงด้วย The World นะ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ เป็นยังไงมายังไงนะคะ อาจจะมี หลายๆพลังงานที่เกี่ยวข้องอยู่ณที่นี้นะคะ หรือว่าใครบางคนอยากจะ balance พลังงานที่มันดู สับสนวุ่นวายนะคะ กระจัดกระจายเนี่ย เป็นเรื่องราวนะคะที่แบบว่า คนสองคน ที่อาจจะแบบเหมือน ค่อนข้างจะ มีความแตกต่างนะคะ อาจจะแตกต่างในเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือว่าอะไรที่ ยังเข้าใจไม่ตรงกันอยู่บางอย่างนะคะ มีมีหัวใจที่ตรงกัน มีในเรื่องของความรักแหละนะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าคนหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันให้ความรักความเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะ ภายใต้ ความกดดันสับสนหลายๆอย่าง แต่ก็พยายามที่จะหาทางออกอย่างดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิก ในขณะที่คนหนึ่งอ่ะก็อาจจะ อยู่กับตัวเองนะคะ มีความรักแต่ก็อาจจะไม่แสดงออกนะคะ อาจจะไปโฟกัสในเรื่องอื่นความสำเร็จนะคะ ความสนใจ สองคนนี้อาจจะมีในเรื่องของ อ่าระยะทางนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางหรือข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง มันมี energy ของการที่อยากจะปลดปล่อยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วย <coughs> การที่เข้ามานะคะ พิจารณาถึงความสัมพันธ์ว่าเออ ฉันควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ฉันมีอ่า สิ่งที่ได้นะอะไรบ้าง ถ้าฉันไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย มันจะได้อะไร มีข้อดีอะไร มีข้อเสียอะไรนะคะธาตุดินนะ พฤษภกันย์มังกรก็อาจจะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง ความรัก Temperance ซึ่งพยายามที่จะ balance กันแล้วนะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายาม balance พยายามเคลียร์ พยายามปรับ ความเข้าใจต่างๆนะ <coughs> แต่ก็มาถึงในเรื่องราวว่า เออ มัน มันต้องมีทางเลือกทางออกจริงๆแหละ ว่าเราจะไปกันในทิศทางไหนดีนะคะ ในระหว่างนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเจรจาพูดคุยต่างๆ เพราะว่าบางทีเป็นการพูดคุยด้วยอารมณ์แล้วก็อีโก้นะคะ จะบอกได้เลยว่าทั้งสองเนี่ยมีความคิดที่เฉียบแหลมนะคะ อีกคนนึงอาจจะนิ่งกว่าและอีกคนนึงอาจจะรวดเร็วนะคะ ใจร้อนมากกว่า แต่ทั้งสองคนน่ะ มีความเฉียบแหลม ความฉลาดที่ใกล้เคียงกันนะคะ บางคน อ่า คนหนึ่งก็ลุ่มลึก อีกคนหนึ่งก็แบบว่าโพล่งออกไปเลย แต่ว่าคำพูดคำจาเนี่ย ที่จะต้องระวัง เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็แรงทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้น <coughs> การที่จะใช้ปะทะคารมกันเนี่ย ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะธาตุลมนะ แต่ทั้งสองเนี่ย ก็รู้กันอยู่แก่ใจแหละว่า ลึกๆแล้วตัวเองต้องการอะไรนะคะ ลึกๆแล้วเนี่ยตัวเองรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะ มันมีในเรื่องของการที่อาจจะตัดสินใจว่าเออเรายุติ กันสักพักไหม หรือว่าเราจบแล้วมาเริ่มต้นใหม่กันอีกดีไหม นะคะ มันมีมันมีลักษณะแบบนี้นะ การจบและเริ่มต้นใหม่ หรือใครบางคนอาจจะมีความคิดว่า จบไปโดยบริบูรณ์ไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าฉันจะมาเริ่มใหม่กับตัวเองดี หรือว่าฉันจะเริ่มกับเธอนะคะ ผู้ซึ่งเคยเป็นโลกของกันและกัน โลกทั้งใบของกันและกันนี่แหละ เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า ข้อความในใจจากใครคนหนึ่งเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไร I'm gonna reach out to you soon. Please be patient. เอาละน่าจะมีการนิ่งเงียบไปเนาะ เพราะว่า มีการบอกมาแล้วว่าฉันจะติดต่อหาเธอในเร็วๆนี้นะ อดทนรออีกสักนิดนึง <coughs> I just want some peace at this time. แต่ตอนนี้เนี่ย ฉันยังต้องการพื้นที่ส่วนตัวสักพักหนึ่ง ต้องการความสงบ ในช่วงเวลานี้นะ I don't want you to go แต่ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ฉันไม่อยากให้เธอจากไปเลย I never invest deep feeling for anyone because I don't want to get hurt.
สิ่งที่เธออาจจะไม่รู้นะว่าอาจจะเห็นว่าฉันไม่ได้ <coughs> ดูซีเรียสจริงจังหรือไม่ค่อยลงทุนอะไรกับความรู้สึก ในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่เลย มันก็มีสาเหตุที่มาที่ไปไงนั่นก็คือฉันไม่ต้องการเสียใจผิดหวังเจ็บปวด เหมือนกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆอีก I feel deeply triggered by you แต่เธออ่ะก็มากระตุ้นให้ฉันคิดแล้วก็รู้สึกบางอย่างเอาเป็นว่าเธอมีอิทธิพล กับความคิดความรู้สึกของฉันมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูต่อนะคะถึง ความลับ <coughs> นะคะ It was my fault but I blame you มันเป็นความผิดของฉันเองแหละแต่ฉันก็โทษว่าเธอเป็นคนผิด I love you เธออาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วฉันรักเธอนะ I know exactly what I was doing และที่ผ่านมาน่ะ ฉันก็รู้ดีว่าฉันได้ทำอะไรลงไปบ้าง Finding out the truth crushed me แต่ว่ามันมีความจริงบางอย่างปรากฏแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ พังลงไปเยอะเหมือนกัน So many things remind me of you มีหลายสิ่งหลายอย่างในตอนเนี้ยมันเตือนความจำของฉันทำให้ฉันคิดถึงเธอไม่ว่าฉันจะมองไปทางไหนนะ ฉันจะจำภาพเก่าๆ ที่ <coughs> เกี่ยวข้องกับเธอได้เสมอเลย เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าแล้ว journal เส้นทางแห่งความรักเป็นอย่างไร Feel safer in silence มีคนที่แบบอยู่นิ่งเงียบเพราะมีความรู้สึกว่าเออมันน่าจะปลอดภัยกว่านะ ขออยู่ในพื้นที่เงียบๆตรงนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสงบสุขสักครู่นั่นเอง Erotic imagination แต่ก็น่าจะแบบเคยเข้ากันได้ดีนะคะในเรื่องของความรักความโรแมนติกหรือว่าแบบ ที่ไม่ได้คุยกันแต่ก็ยังมี ความคิดถึงจินตนาการในเรื่องของความรักความโรแมนติกอีโรติกอยู่เสมอ Finding the key น่าจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ หากุญแจนะคะในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นให้ออกมาให้ได้ Fear based thinking มันก็มีปัญหาเยอะในเรื่องของความกลัว อะไรที่มัน เหมือนมองหาทางออกไม่เจอนะมันมีความเศร้าแล้วก็ความกลัวแฝงอยู่ในนี้ด้วยนะคะ พลังงานเพศชายนะมีอิทธิพลมากๆเลยหรือว่าพลังงานเพศชายเป็นผู้รับความรู้สึกเหล่านี้ไป ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ให้กับกลุ่มกัน มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะช่วงนี้ lonely โอ้มีความเหงา ท่ามกลางความเงียบเนี่ยก็มีความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้างอยู่นะคะ very soon ในเร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้น อาจจะมีการเปิดเผยความรู้สึกบางอย่างที่เคยปิดซ่อนไว้นะคะ ถ้าจะพูดถึงลักษณะความรักความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบเปิดที่ยังไม่มีข้อผูกมัดก็ได้นะคะหรือว่ายังเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งเเป็นการตกลงกันถ้าเธอมีใคร หรือไม่ความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบมีการถูกลดสถานะลงได้ด้วย misunderstanding ระวังเรื่องของความเข้าใจผิดนะ อาจจะมีความเข้าใจผิดบางอย่าง แล้วเรื่องราวก็บานปลายเตลิดเปิดเปิงได้นะคะ <coughs> เราไปดู Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรในช่วงนี้ Stay optimistic about your love life positive thinking จงมอง อในแง่ดีนะคะ คิดในแง่บวกไว้ก่อนนะ เพราะว่าการคิดในแง่บวกจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อย่างน้อยก็ดีกว่าคิดลบแหละ religious factor มีในเรื่องของปัจจัยนะคะ ในนี้บอกปัจจัยทางศาสนา แต่มันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ บางคนอาจจะเจอปัจจัยทางสังคม ความแตกต่างต่างๆนะคะ ที่เข้ามามีอิทธิพลได้เลยทีเดียว Pay attention to the red flag แล้วมันก็อาจจะเป็นสัญญาณธงแดงนะคะ ที่เตือนเราบางอย่างด้วยนะคะอืมเราก็อย่าพึ่ง วางใจกับอะไรมากนักในช่วงนี้นะคะ แต่ว่า love yourself first เนี่ย แต่ก่อนอื่นต้องรักตัวเองก่อนนะคะ การรักตัวเองเคารพในตัวเอง มันจะนำความดึงดูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ New love บางทีการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่มันจะนำพาไปที่ new love นะคะ a new person เป็นไปได้นะคะว่าคนใหม่ๆ อยากที่จะเข้ามาในชีวิตคุณด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่จบความสัมพันธ์ไปแล้ว แล้วรอในเรื่องของมีคนใหม่เข้ามาไหมมีโอกาสสูงมากเลยนะคะ ที่จะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตคุณ You don't need to know now เอาละถ้าจะถามว่า เออ คุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องรู้อะไรมากนะตอนนี้นะ แต่สิ่งที่จะต้องรู้ก็คือ it's coming very soon มันจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้แหละ Everything's gonna be okay และทุกอย่างจะโอเคหรือเปล่า แน่นอนนะคะ ทุกอย่างจะโอเคและดีขึ้น แต่ขอให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ All we have is now แล้วก็อย่าไปกังวลอะไรมากนักนะคะ Stop worrying about that คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลและคอร์สดึงดูดรักแท้ เพื่อเปลี่ยนสนามพลังงานของคุณนะคะ ให้มี ดึงดูดนะคะ คนรักที่ดี ดึงดูดคนที่ใช่ ดึงดูดคนที่คุณต้องการให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีในทุกด้านของชีวิตมีความสุขมากๆ ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ